สวัสดีครับ สวัสดี FC บอนไซมะพร้าวนะครับผม วันนี้ครับ มีโอกาสว่างแล้ว ว่างแล้วครับ หลังจากที่ติดงานบวชอยู่2 วันนะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิปทำคลิปเนาะ เสร็จงานบวชแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาส ได้เวลาว่าง มีเวลาว่างแล้วนะครับ ก็ได้เวลาไปทำคลิป บอนไซมะพร้าวนะครับ วันนี้มี การทำคลิป ที่ว่าเลี้ยงบอนไซมะพร้าวเนี่ยเลี้ยงรากด้วยน้ำนะครับ โดยใส่เยื่อไปด้วย แล้วก็ ไม่ได้ใส่ภาชนะอะไรนะครับ ใส่ในถุงอย่างเดียวนี่ เลี้ยงในถุงเลยนะ เอามานำเสนอนะครับ มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ เลี้ยงรากได้นะครับ เนี่ย ใส่ถุงไว้2 ชั้นนะครับ โอ้นี่เลี้ยงได้ไปหลายเดือนแล้วครับ ได้มะพร้าวมาก็ผ่าเลย แล้วก็ จัดการเลี้ยงรากนี่ แกะให้ดูเลยนี่ไง โอ้โห <laughs> น้ำ นี่นะนี่รากทะลุถุงเลย นี่ครับ โอ้ รากมันออกมาฟากเดียวนะครับ คือเนี่ย ตอนแรกนะครับไอเนี้ย ที่ผมได้มานะ ได้มาเป็นลูกเนี่ย ผมแบบว่าไม่ได้ ยังไม่ได้ผ่านะครับ แล้วผมเอาทิ้งไว้นานไปหน่อย แล้วก็คือยอดเนี่ย มันเริ่มเหี่ยว ผมเลยจะ แก้ปัญหายังไงดีให้มันวิธีที่ว่ามันฟื้นตัวไวที่สุดนะครับ ก็โดยที่ว่า ผ่า ปอกเปลือกออกมานะครับ แล้วก็ไอ้พวกยอดที่มันอ่อนเนี่ยเอาไว้ก่อน เอาน้ำใส่ถุง แล้วมีเยื่อมะพร้าวเนี่ย โปะไปด้วย ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ มันก็ฟื้นฟูใบเขียวชอุ่มนะครับ เนี่ยรากเห็นรากเก่ามันนะครับดูครับ นี่ มันก็เสียหายนะครับ รากมันอ่ะ คือ รากมันเหี่ยวไปนะครับ ทิ้งไปเลย ไม่ต้องสนใจตัดได้เลยครับ เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ ส่วนอื่นนะครับ ตัดทิ้งไปได้เลยไม่ต้องสนไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใช้คัตเตอร์เอา ระวังรากอื่นด้วยนะครับนี่ ออกละ ก็จะมีเนี่ยพวก กาบมันนะเนาะ รากใหม่มันก็กำลังงอกอยู่นะครับ บาดออกไปเลยไอ้พวก เก่าๆเนี่ยนะครับ ค่อยๆเนาะต้องค่อยๆทำ นะครับ โอ้ยยุง <laughs> นี่นะครับ คือ มันมีข้อสังเกตตรงที่ว่า เราจะกรีดยังไงดี เนาะจะกรีดยังไงคือแบบว่าถ้าบดมันแห้งเงี้ยจะกรีดยังไงดีให้ดูแนวนี้นะครับ เนี่ย แนวเนี้ย นี่นะครับ แนวที่มันยังมีสีอยู่แล้วก็นี่กรีดตามแนวเส้นนี้เลย นี่นะครับแล้วที่เหลือนี่เดี๋ยวมันแห้งไปเองเรากรีดตามแนวนี้ไปเลย เอาง่ายๆเลย นี่ นี่เลย นี่เลย นี่ อันนี้เองเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนี่ เหมือนกันเลย นี่แหละครับ ข้างในก็เหมือนกัน นี่ เนี่ย อันนี้ก็ นี่ นี่ครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันแล้วก็กรีดไปเหมือนกัน แต่ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยอย่างนี้นะมันขึ้นมาเยอะนะแล้วก็ กะเอาตามนี้นะประมาณนี้ครับ กรีดเอาดำๆออกไปก่อน ตรงนี้เราก็เอาออกได้นี่กะประมาณเนี้ย มันก็ไปชนรอยเก่ารอยที่มันมีอยู่รอยแห้งๆอ่ะ นี่ หดมีดหน่อยก็ดีนะครับ เนี่ย หดมีดหน่อย ระวังมือนะครับระวังมือด้วย นี่ ยังไม่อีก คือ ทีนี้ละ <laughs> มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าอันเนี้ย เอามันฉีกได้ ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเป็นลูกอย่างอื่นนะถ้ามันฉีกไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะโดยที่ว่า แกเราจะกรีดยังไง คือเราต้องปรับมีดให้มันยาวแล้วค่อยๆเฉือนนะครับ อย่างเงี้ย ค่อยเฉือน ค่อยๆเฉือนเนาะค่อยๆนะอย่างเงี้ยคือต้องค่อยๆเฉือนเอานะ คือต้องใช้ประสบการณ์เอานี่ ออกแล้ว เราจะมีอีกยังมีอีกนะ คือเฉือนเนี่ย เรา เอามีดยาวหน่อย ใบมีดนะใบมีดเอายาวหน่อย นี่ ออกแล้วนะครับ โอเค ก็ยังมีอีกเนาะ ขีดต่อ นี่ ง่ายไหม <laughs> เหมือนจะง่ายเนาะ แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ ที่ทำคือผม ประสบการณ์นะครับ เราต้องใช้ประสบการณ์มานั่นเลย ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอีกช่วงไหนที่มันกรีดง่ายเราก็เอามีดสั้นๆเนาะ คือข้อควรระวังนะครับ อย่าให้ใบมีดมันยาวเกินไป ค่อยๆกรีด คือค่อยๆกรีดตะล่อมตะล่อมไปครับเข้าใจไหมคำว่าตะล่อมตะล่อมคือค่อยๆกรีดไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ระวังมือนะครับระวังมือด้วยบอกได้เลยนะครับระวังมือ นี่ครับ อันนี้ต้องใช้กรรไกรช่วยหน่อยเนาะตัดออกมาเลยพวกนี้เนี่ย นี่เลย นี่ คือเราก็ต้องคือถ้าเกิดเราตรงเนี้ย มันใหญ่ใช่ไหม มันใหญ่เนี่ยเราก็กรีดนี้ก่อนแล้วก็ผ่าตรงเนี้ยลงไปให้มันรับเราได้เอาออกได้ทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ เราจะได้เห็นว่าระยะมันนะระยะที่ว่าเนื้อมันนะ มันลึกแค่ไหนนะครับนี่เห็นไหม ได้ออกทีละอันทีละอัน มันจะได้กรีดง่าย เนี่ย นี่เห็นไหมง่ายไหม นี่ นี่ไง เรียบร้อยแค่นี้เองนี่ครับ ส่วนนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อน นี่เป็นไงครับ รากมันอาจจะน้อยไปหน่อยเนาะแต่ว่า อีกสักหน่อยเดี๋ยวมันก็นั่นเองนี่มันกำลังเริ่มมีงอกมาอีกแล้วเห็นไหม นี่นะครับวันนี้ไม่ได้ลงกระถางให้ดูเนาะ ก็มา เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการ เนี่ย คือ ตัด แต่ง กาบใบแต่งต้นเนาะ ให้มัน เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ง่ายๆทำให้ดูกัน เนี่ย ก็ ใครมีประสบการณ์ในการทำบอนไซมะพร้าวก็เอาประสบการณ์มาแชร์กันบ้างนะครับ ผมจะได้ตามเข้าไปดูไปศึกษาด้วยนะครับแล้วเกิดมีอะไรที่มันนอกเหนือจากที่ผม ไม่รู้ก็ผมได้ขอคำแนะนำด้วยนะครับแล้วก็แต่อะไรที่ผมรู้ผมจะได้แนะนำให้เนาะ ก็ มา บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการกรีดนะครับกรีดกาบใบนะฮะ ให้มันง่ายต่อการแบบ ต่อการทำนะครับ ยุงเยอะไปหน่อยนึง โอเคครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับผม ก็ ผมก็ได้เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ประสบการณ์ไม่ใช่เรามาทำให้ดู ประสบการณ์เอาทำให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างจะมี ไม่เยอะนะฮะ ค่อนข้างจะน้อยหน่อย ประมาณสัก4 เดือน5 เดือนเองที่ผม ที่มีประสบการณ์มาเนี่ยนะครับ ที่ทำบอนไซมะพร้าวนะ ก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็ช่วยกดกระดิ่งไว้นะครับ ถ้าใครเข้ามาช่องผมแล้วก็ไอ้คำว่าติดตามเยอะสีแดงก็ช่วยกดด้วยนะครับ ให้มันเป็นสีขาวนะครับผม ก็ถ้าเกิดไม่นั่นก็อยากให้กระดิ่งมันสั่นเตือนเวลาผม ลงคลิปไปแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปเสร็จแล้วก็จะได้แจ้งเตือนไปเนาะ ก็หยุด ทำคลิปไปหยุด วันสองวันนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำอีกเนาะมีเวลาแล้ว ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ที่ติดตามกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณครับ